ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสี่ห้าหกป่าแมวเลยนะครับผม อ่ะครับผมก็พามาเล่นเกมอันย่าเซเลมุนเนาะครับเนาะเอาเดี๋ยวพาไปหอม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 เลยละกันนะครับไป โอเคนะครับก็พกทุนมาที่ห้าหมื่นนะครับอันดับแรกก็สวัสดีเนาะครับเนาะอ่ะครับผมก็อยู่กับค่ายประจำนะครับสำหรับค่ายเมียหนึ่งหกเพชรนะครับค่ายนี้ก็เป็นค่ายใหญ่ระบบการเงินโอเคเลยนะครับส่วนระบบเว็บก็ดีเลยนะครับมา ล่าโบนัสเอ้ยบอบอบอซื้อโบนัสพี่น้องบ่ต้องล่าดอกนะครับ ก็เป็นอีกค่ายหนึ่งนะครับที่ผมมาเล่นบ่อยนะครับสำหรับค่ายเมียหนึ่งหกเพชรนะครับค่ายนี้ก็เป็นค่ายใหญ่นะครับมา เจอโบนัสที่สามหมื่นเปิดแรกแหกมันไปครับผมมา ให้มันแตกแบบเฮาแบดแบดเลยแบบนั้นเนี่ย เวียนตะเบียน <laughs> สปินฟรีพูดเลย สวย ได้ตัวคูณมาแล้วครับพี่น้อง ให้มันคูณหนักๆเน้นๆปล่อยพลังปล่อยพลัง ย่าเซรามูนปล่อยพลังปล่อยพลัง ปล่อยพลังเอาปล่อยพลังเอาปล่อยพลังสวย เก้าร้อยคูณเจ็ดก็ไปเตี้ยวับเข้าไปนะครับ กับข้าวครับกับข้าวเอาละครับผมสตาร์ทด้วยดีนะครับตัวคูณเจ็ดรอเต็มเครื่อง หลังจากนี้มันจะเป็นยังไงนะครับปล่อยพลังปล่อยพลังสะสมสวย คูณแปดมาแล้วนะครับตัวแผงแตกตัวแผงแตก อู้นี่เนาะตัวแดงๆนี่เนาะ หอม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 ไปหนึ่งทีนะครับคูณสิบห้ารอเต็มเครื่อง ตอนนี้คูณสิบห้าแล้วนะครับสวย ไหลบอไหลบอปล่อยพลังอีกแล้วสวย เอา อย่างหน่อยก็ได้ตัวคูณสะสมแหละครับผมนะ
Meteor Blast.
ให้มันแตกหลายๆมันจะได้หอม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 
Stardust Magic.
<laughs> เฮ้ยดอกนี้เฮ้ยคุณสิบเก้าก็ไต่เบิ่งสิครับผม หอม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 ไปหนึ่งทีนะครับสวย อ่าละครับผมคูณสิบเก้าได้แล้วนะ นี่คอมโบเนี้ยคอมโบเนี้ย เฮ้ย
So bright. To the stars.
เฮ้ย
Star power.
อุ้ยใส่งานเนี้ยคูณสิบเก้าเมีย โอ้
Congratulations.
เปิดแรกก็โดนเลยนะครับ <sighs> มาลองเบิ้งครับพี่น้องเอ้ยออินเลยแล้วกันนะครับสี่หมื่นสองไอ้ครับผม ผมก็เล่นสไตล์นี่แหละครับพี่น้องเอ้ยก็เล่นแบบ เล่นบ่โดนเนาะเล่นแบบวัดดวงวัดดวงไปเลยนะครับผมนะถ้าแตกก็แตกครับผมถ้าได้ก็ได้ล่ะ ถ้าบ่แตกก็เกลือนะครับพี่น้องมีเท่านี้แหละครับผมสล็อตเนาะ ปล่อยพลังปล่อยพลังปล่อยพลัง ยาเซเลมุนปล่อยพลังเอา โอ้
Star power.
เอาได้อยู่นะครับสะสมตัวคูณ ปล่อยพลังอีกปล่อยพลังอีกยาเซเลมุนปล่อยพลังปล่อยพลังปล่อยพลังสวยงามเอา พันหกคูณสิบเข้าไปดอกนี้ก็เอฟก็สิครับผม กับข้าวครับกับข้าวสวย ปล่อยพลังปล่อยพลังปล่อยพลัง ปล่อยพลังยาเซเลมุนปล่อยพลังเอา อุ้ยปล่อยพลังปล่อยพลังปล่อยพลังอยากได้บ้างนี้ปล่อยพลังปล่อยพลัง ปล่อยพลัง โอ้ยคือบดเตียกไอ้คอยว่าบ้างนี่แม่อู้หกพันเนาะหกพันคูณสิบหกหมื่นเลยแล้วนะครับผมนะ อู้เสียดายว่าบางหันมันปล่อยพลังไงเนาะ
Cosmic riches.
เงือดไหลว่ะอู้เสียงเลยว่ะ
Meteor blast.
เอาเขาบวชตอนนี้เขาบวชตอนนี้มาเนี่ยสวยสวยอันนี้ก็สวยอันนี้ก็สวยอันนี้ก็สวย เอาละครับผมพันสี่คูณสิบสองดอกนี้ก็เอ็มกันสิครับผม กับข้าวครับกับข้าวเอาละครับผมรอดตัวไปไหมนี่ ที่เหลือนี่เป็นของเขาเบิดแล้วเด้เนี่ยกำไรเน้นๆแล้วเด้นี่ กำไรเน้นๆแล้วเด้นี่ ปล่อยพลังปล่อยพลังปล่อยพลังยาเซรามุนปล่อยพลังปล่อยพลังเอา <laughs> ปล่อยพลัง โอ้ยเมียมึงไอ้ลูกขออีหา โอ้
Congratulations!
ปิดตาได้หลายๆก็บ่ได้เนาะเอ้าได้กำไรสองพันกว่าบาทพี่น้องเอ้ย ลูกขออีหา <laughs> บอกยากบอกมึน ไปครับผมใหม่สี่หมื่นสองเนี่ย บอกยากบอกมึนนี่นี่เด้อ เฮ้ย พอสิได้จบคลิปก็บ่ได้จบเนาะ
Speed of light! So bright!
ปล่อยพลังปล่อยพลังสะสมตัวคูณก่อนเออปล่อยพลังสะสมคูณก่อน
Speed of light!
ปล่อยพลังอีกปล่อยพลังสะสมคูณอีก โอ้
Glorious! Cosmic
สวยปล่อยพลังอีกปล่อยพลังอีกปล่อยพลังอีกโอ้ย คุณปัวปัวเปียเปียอีหลีเว้ยเนี่ย โอ้ สวยปล่อยพลังปล่อยพลังยาวเซเลมุนปล่อยพลังปล่อยพลังสวย
Glorious!
เอาหนึ่งพันคูณสิบห้าเข้าไปก็เต็มกันสิครับผม หอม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 ไปหนึ่งทีนะครับ
Meteor blast!
Magnificent!
ติดตามมุมแรงมาเนาะไม่นี่เมีย
Constellation kiss.
โอ้ย
Congratulations!
เกลือพี่น้องเอ้ย อ่ะได้ที่เบ็ดสามร้อยหกสิบนะครับ ไปต่อครับผม
Three spins.
เวียนเบียน
Celestial bliss. Star power.
ปล่อยพลังอีกปล่อยพลังอีกปล่อยพลังอีกสะสมคุณอีกปล่อยพลังสวย ปล่อยพลังอีกปล่อยพลังอีก เอาได้อยู่นะครับเก้าร้อยห้าสิบคูณสิบเอ็ดโดยนี้ก็เต็มกันสิครับผม กับข้าวครับกับข้าว ถ้าคลิปไหนผมแตกไว้ผมก็เลิกไว้เด้ครับพี่น้องเลย
Stardust
คลิปไหนแตกซ่าก็เลิกซ่าเอาสวย ขบวนตอนนี้ ก็มาดิครับขบวนตอนนั้นอีก ก็มาดิครับปล่อยพลังปล่อยพลังอีก โอ้ยได้อยู่ได้อยู่นะครับ คูณสิบสี่ครับผม หอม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 เป็นหนึ่งทีนะครับ
Star power.
ขอหลายๆเนี่ยกำไรน่ะโอ้ยเนาะ เย้ เอา
Star power.
ปล่อยพลังอีกปล่อยพลังอีก ปล่อยพลังปล่อยพลังอีกปล่อยพลังอีก ปล่อยพลังอีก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 หน่อยนึงอีกหน่อยนึงปล่อยพลังอีกหน่อยนึงอีกหน่อยนึงอีกหน่อยนึง โอ้ยได้อยู่นะครับเอาพันเอ็ดคูณสิบเจ็ดดอกนี้ก็เต็มกันสิครับผม หอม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 เป็นหนึ่งทีนะครับสี่หมื่นแปดพี่น้องเลย อย่างหน่อยก็ได้ทุนเขาคืนแล้วล่ะครับผมที่เหลือนี่กำไรเน้นๆกำไรเน้นๆใส่ละกำไรข่อยเมีย กำแขนก็ได้เหรอ โอ้ย
Congratulations!
กำไรก็น่ารักน่ารักพี่ดอกเลย อู้เล่นมาตั้งนั้นได้กำไรลักลอยพี่น้อง อ่ะ อัดหนักเลยครับผม สี่หมื่นแปดไป ไม่ปังก็พังอ่ะ ไม่ปังก็พังนะครับผมบอกเลย
Three spins.
ถ้าจะเล่นแบบเทเบิดเทเบิดออินออินแบบนี้นะครับ ปล่อยพลังปล่อยพลังปล่อยพลังอีกปล่อยพลังอีกปล่อยพลังอู้ได้คูณสี่พี่น้องได้อยู่
Cosmic riches.
สวยปล่อยพลังปล่อยพลังปล่อยพลังอีกปล่อยพลังอีกอีกอีกได้ได้คูณสองข้างล่างแล้วพี่น้อง ปล่อยพลังอีกอีกยาเซรามุน ปล่อยพลังเน้นเน้นเต็มเคียงปล่อยพลังปล่อยพลังปล่อยพลังอีกโอ้ยได้แค่คูณหกพี่น้องเอ้ยดอกนี้ก็เต็มก็สิครับผม กับข้าวครับกับข้าว คอมบูตอนนี้ก่อน
So bright.
สวย คอมบูตอนนั้นอีก โอ้ เห็นมันแตกแบบเหี้ยวแบดแบดรถเพียงเดียวนี่
You're black.
ไม้นี้ไม้หนักด้วยนะครับไม้หนักด้วยนะครับ ปล่อยพลัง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  เอาคูณสิบหกเข้าไปดอกนี้ก็เอฟก็สิครับผม หวันเจี๊ยบไปหนึ่งทีนะครับผมนะเอาละครับผมที่เหลือนี่กำไรเน้นๆแล้ว กำไรเน้นๆบังกำไรเน้นๆนี่ล่ะพี่น้อง
Celestial bliss.
สวย ขบวนตอนนี้งั้น สวยปล่อยพลังปล่อยพลังปล่อยพลัง ปล่อยพลังปล่อยพลังโอ้ยเมียมันได้ลูกข่อยอีห่า บ่ได้ตั้งใจเลยวะ อู้บางอันนี้สามพันเก้าเนาะ ขบวนตอนนั้นก่อน โอ้ย
Stardust magic. Speed of light.
โอ้ยกำไรกับกำไรคือคือเมียมันได้ลูกข่อยอีห่า
Congratulations.
ได้กำไรหมื่นหนึ่งพี่น้อง อ่ะโอเคนะครับพอเศร้านะครับโอเคนะครับก็ไม่ไปต่อแล้วนะครับสำหรับเกมย่าไซเลมูนนะครับอ่ะผู้ใดอยากลองเบิ่งนะครับสำหรับค่ายเมียหนึ่งหกแปดนะครับผมก็ปักหมุดไว้ให้แล้วนะครับผมนะเอาเอาทุนมาห้าหมื่นนะครับได้กำไรไปหมื่นกว่าครับพี่น้องเอ้ยอ่ะก็ยังถือว่าได้อยู่นะครับผมนะบ๊ายบายครับมุ้ยไปหาเหรียญแนวใหม่กันครับผม